โคด้าเกิดในภูมิภาคอาร์กติก โคด้าเคยถูกนำทางโดยสุนัขจิ้งจอกหิมะให้พบกับหน้ากากที่ฝังด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยของหมู่บ้านของเขา เมื่อเขาได้พบกับวูฟฟ่าขณะเล่นเกมออนไลน์และต่อมากับลีออน และน้องสาวของเขาโคด้าก็เริ่มสำรวจสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่คุ้นเคย เป็นการอ่านประวัติตัวละครที่ปวดตามากนะครับ ไปเลยจิ้งจอกฉันเลือกนาย อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตัวละครใหม่เข้าแล้วนะฮะ เป็นตัวแจกฟรีด้วย นี่หล่อไหมครับพ่อหนุ่มโคด้าทรงผมตัดร้านไหนเนี่ย ตัวนี้เป็น skill แบบกดใช้งานที่มีชื่อว่าออร่าอย่างรู้นะครับ เมื่อกดใช้ skill ก็จะเปิดใช้งานพลังออร่าเป็นเวลา สิบ วินาที เพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และตรวจจับศัตรูที่อยู่หลังที่กำบังในระยะ ห้าสิบ เมตร ทุกๆ หนึ่ง วินาทีไม่สามารถตรวจจับผู้ที่ย่อหรือหมอบได้ มี cooldown หกสิบ วิ และตอนโดดร่มจะไฮไลท์ตำแหน่งศัตรูได้ด้วยนะฮะ
Okay.
ก็เป็นตัวละครที่มีถึง สาม ความสามารถใน skill เดียว แต่จริงๆความสามารถของโคด้าเนี่ยก็คือการแฮก map มองทะลุกำแพงนั่นเองครับ คือตอนเรากดใช้ skill ปุ๊บเนี่ย เราจะสแกนตำแหน่งศัตรูเป็นเงาสีแดงๆนะฮะ สามารถมองเห็นทะลุได้หมดเลยถ้าเขายืนหรือเดินอยู่เนี่ยเราเห็นแน่นอน แต่พวกที่นั่งหรือหมอบจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไอ้เงาเนี่ยมันจะไม่ได้ติดตลอดเวลานะ มันจะมีการกระพริบ เออ ถ้าเกิดติดตลอดเวลามันอาจจะดูโกงเกินไปไง ทีมงานเขาก็เลยปรับนิดนึงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ตัวละครแจกฟรีอยู่นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่กิจกรรมตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเล่นกิจกรรมนะฮะ เก็บโทเค็นแล้วก็กดเล่นไปเรื่อยๆ ไอตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ขั้นสองทำภารกิจแค่วันสองวันก็น่าจะได้รับกันทุกคนแน่นอนนะฮะ วันนี้ combo ที่เราจะใส่ไปลองกันเนี่ยก็จะมีโคด้าเป็นตัวกดใช้นะครับ แล้วก็ลูน่าไคลอสเคลลี่ ที่ใส่เคลลี่ไปเนี่ยเพราะว่าเวลากดโคด้าปุ๊บมันจะวิ่งเร็วเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ผมก็เลยต้องทำค่าวิ่งเร็วพื้นฐานให้มันสูงที่สุดก่อน เพื่อที่จะได้เห็นความเร็วของโคด้าแบบชัดเจนนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตัวละครใหม่โคด้าใช้งานจริงจะตึงขนาดไหน ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กดไลค์ดีรออะไรอ่ะเออ
I can always find my way back home. I can always find my way back home.
กดกันยัง ครับถ้ากดไลค์แล้ว ก็ไปชมกัน
I can always find my way back home.
เลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับ สู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ เรามาดูความสามารถแรกของโคด้ากันก่อนนะครับ เขาบอกว่าตอนโดดร่มจะสามารถไฮไลท์ตำแหน่งศัตรูได้ใช่ไหม อ่ะ มันจะเป็นยังไง มาดูพร้อมกัน ไปครับ นี่มีคำว่าสายตาพิฆาต เฮ้ย นี่ มันจะมีวงแดงขึ้นที่คนโดดร่มนะครับ ว้า เห็นชัดเจน เหมือนมองผ่านหน้ากากไอรอนแมนยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย อย่างแจ๋ว เห็นหมดเลยใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง กรรไกรไขผ้าไหม
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้วซะที่ไหนล่ะนี่มันมีด มาไอ้น้องพี่ได้ปืนแล้ว เดี๋ยวดูเลย skill โคด้าใช้งานแล้วมัน hack map จริงหรือเปล่านะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูวันนี้คนเยอะด้วยยังเดือด คนแดงแป๊ดเลยใน map เดี๋ยวเราขอกด skill ก่อนเลยนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้ ยังไม่เห็น แสดงว่าไกลเกินระยะ ไม่เห็น มันสแกนได้ ห้าสิบ เมตร เมื่อกี้ผมอาจจะอยู่ไกลจากคนอื่น เดี๋ยวเราต้องเข้าไปใกล้ๆ เฮ้ย เบาๆไอ้น้อง พี่มาลอง skill น้องก็ยิงไม่ยั้งเลย เอาใช่ไหมมืด แน่ ยิงแล้วก็วิ่ง ชอบทิ้งให้มีความหวัง นึกว่าจะได้บวก พี่เขาวิ่งเฉย อย่างนี้มันต้องตาม รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะ นุ่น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 มืดอยู่นุ่น มืดอยู่สระว่ายน้ำ
Okay.
มานี่เลย ข้อหาทำให้อยากและจากไป กด skill ปุ๊บ เฮ้ย นี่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 เห็นเห็นเห็น เห็นเงา เห็นเงา <laughs> สามตัว พี่มาแล้วน้อง เอ้า จบแล้วเหรอ กดสแกนมาอย่างหงเลย แม่ลงอย่างแมว ไม่ได้บูกับเขาเลย เมื่อกี้เห็นจริงนะครับ เห็นเป็นเงาแบบว่าแดงๆเลย สามคนนี่ผมก็เจอหมดเลยนะ มันไม่ได้จำกัดจำนวนคนที่ตรวจเจอด้วยนะครับ อย่างนี้ก็แฮกแมปชัดเจน เอาใหม่เดี๋ยวรอ cooldown ก่อน
Okay.
เดี๋ยวถ้าเกิดผมสงสัยว่าโซนนั้นมีคนอยู่หรือเปล่าผมจะกด skill นะ เนี่ยอย่างข้างหลังเนี่ยมีมีมีคนมาซามูไรเหรอฮึกด skill ปุ๊บ เฮ้ย อุ้ย มาสอง ไปหนึ่ง เห็นนะ โคด้าตาทิพย์รู้จักไหม น้องโยมน่ารัก แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งแวบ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 สมาแลบแงบหมดตีแม่เมื่อกี้มันจวนตัวไปหน่อย กดปุ๊บเขามาประชิดเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี skill เนี่ย ก็อาจจะต้องฟังเสียงแทน แล้วขึ้นไปทำอะไรพ่อหนุ่ม แก๊งซันติโนครองเมือง เต็มเมืองไปหมดไอ้บนหลังคาเนี่ยขยันลงซะด้วย คือจริงๆ skill เนี้ยผมว่าใช้ร่วมกับการฟังเสียงเท้านี่โอเคเลยนะ สมมุติเราได้ยินเสียงคนเดิน เราก็กด skill แล้วหันหน้าไปทางนั้นเลย อ่า มันก็จะสแกนคนให้เลยนะครับ ว่ามีใครเดินอยู่กี่คนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ เฮ้ย มากี่คน สแกนปุ๊บ นี่เขาล้มปั๊บ เราต้องสแกนปุ๊บ เผื่อเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆไง เออ อ่ะ แต่อย่างเงี้ยไม่มีโล่ง ถ้ามีจะเห็นเป็นเงาแดงๆนะฮะ แล้วเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนยิงแถวนี้นะครับ มีจริงๆนะ นั่นไง ในโดรนสองคน อย่างนี้มันต้องกด skill ปุ๊บ สแกนเลย เฮ้ย นู่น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  อยู่ชั้นสอง เห็นชัด ชัดจริง ชัดจริง แฮกแมปชัดเจน ข้างบนผมเห็นคนเดียวนะ แต่ว่าในโดรนบอกว่ามีสอง อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังนะครับ ประเมินไว้ก่อนว่ามีสองคน
Okay.
เสียงใกล้มา อยู่ข้างๆเลยเนี่ย ข้างๆเนี่ยคนนึง แล้วก็ข้างล่างคนนึง อันนี้ผมฟังจากเสียงนะฮะ เนี่ยเราต้องใช้ skill ร่วมกับการฟังเสียงเพื่อจับตำแหน่งศัตรูให้ชัดที่สุด เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะสแกนเขาซ้ำกด skill ปุ๊บ เห็นว่ากำลังวิ่งมา หัวแตก <laughs> มาดิน้อง ไปอีกหนึ่ง พี่มี hack map นะ hack map ของดี จี เอ็ม เปิดให้ใช้ฟรี เฮ้ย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 อะไรอ่ะ มีก่อ แก๊งไหนนาย ผมว่าแก๊งเพื่อนไอ้สองคนเมื่อกี้แน่
Nope.
เดี๋ยว เอาตัวใกล้ก่อน เอาใช่ไหม นี่เดี๋ยวดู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 นะ นี่นี่สแกนสแกน เห็นเห็น โดดลงมาเหรอ <laughs> เห็นหมด จะบนจะล่างจะซ้ายขวาหน้าหลัง เฮ้ย แฮกจริงไรจริงตัวนี้ แต่มันไม่ได้ติดตลอดนะ เงามันจะแบบมีการกระพริบนะครับ แต่ก็อยู่ในระดับที่รับได้ คือสามารถประเมินได้ว่าเขามาทิศไหน เออ แฮกจริง แฮกจริง หนุนหนุนหลังกล่อง หลังกล่องคนนึง เล็งอะไรหัวแตก ตะวันเกมซิ่ง จะซิ่งไปไหนเนี่ย ค่อยๆเดินก็ได้ สนุกสนุก ตัวนี้ถือว่าเล่นมันอยู่นะ เออเฮ้ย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  อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ไม่ได้รับเชิญ เฮ้ย โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะ ไปหนึ่ง ไปสอง ถ้าโล่งๆอย่างเงี้ยไม่ต้องสแกนนะครับ skill เราจะเก่งก็ต่อเมื่ออยู่ในบ้านอยู่ในที่กำบังเยอะๆ เรามองเห็นหมด แต่ถ้าอยู่กลางทุ่งแบบนี้ก็คือความสามารถไม่มีผลเลย ใช่ไหมน้อง กี่ตัวแบก สแกนก่อน เผื่อเพื่อนเขาดักในบ้าน อ่ะ แต่อย่างเงี้ยไม่มี คือถ้ายิงล้มปุ๊บเราก็สแกนปั๊บเลยก็ได้นะฮะ เผื่อเพื่อนเขาจะมาซ้อน ก็เป็นอีกเทคนิคนึงละกัน นี่เดี๋ยวเราวิ่งหาคนเลย กดสแกนปุ๊บ แล้วก็วิ่งยาวเลย เฮ้ย เห็น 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 ใครยืน ใครยืน ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่งอ๋อ ตะวันเกมซิ่ง เมื่อกี้เพิ่งซิ่งไปนี่ มาซิ่งตรงนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย วิ่งสะดังเลย ยังไง ยิงอะไร เสี่ยงจากการถูกเปิดตำแหน่ง อ๋อ ไอคนนี้มี skill เหมือนกันเหรอ นี่ผมต้องย่อง ย่องไว้ เขาจะได้สแกนไม่เห็น
Okay.
ใช่ไหม ไอคนนั้นใส่ skill เดียวกับเราหรือเปล่า มันขึ้นเตือนเมื่อกี้ เออ ผมไม่ชัวร์นะ มันมีเตือนบอกแบบนี้ด้วยเหรอ อย่างนี้ศัตรูก็รู้หมดดีว่าเรากำลังสแกนอยู่ แปลว่าถ้าเกิดเห็นข้อความแบบเมื่อกี้ เราต้องรีบกดนั่งนะฮะ นี่ผมสแกนกลับเลย สแกนมาสแกนกลับไม่โกง และใครมาลงตรงนี้ มาเยอะเออไปหนึ่ง ชุบเพื่อนหนอไปสอง นั่งยิงเหรอไปสาม หมดไหมน้อน หมดเหอะเหนื่อยแล้ว มาไม่พักเลยแก๊งนี้ และใครมาอีกแล้ว เอ้า เออ อะไรของเขาครับเนี่ย แล่นไปแล้วแล่นกลับมาให้ยิงซะงั้น และนี่ก็คือตัวละครใหม่โคด้าพ่อหนุ่มผู้เกิดในทวีปแอนตาร์กติกา สุดหล่อผู้มาพร้อมนิสัยสุดซ่า แล้วก็ชอบกินไวอาก้า เอ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> นี่พอกด skill ปุ๊บก็จะเป็นหน้ากากไอออนแมนแบบนี้นะครับ อ่า ช่างเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยดีเหลือเกิน อืม ทำไมยืนเก็บ airdrop ชิลจัง นี่มันวงท้ายนะเฮ้ย สรุปไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ อยู่แต่เมืองพีคทั้งเกม ท่านแน่ ใครเขาวิ่งมาชะแง อ่ะ ถ้าเกิดอยู่ที่โล่งแบบนี้เราก็ต้องใช้พวกโดรนอะไรให้เป็นประโยชน์นะฮะ เพราะว่า skill โคด้าเนี่ยอย่างที่บอกไป อยู่ที่โล่งไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ไม่มีความได้เปรียบเลย
Nope.
ใช่ไหม อืม และยืนเก็บของนิ่งเลยฮะ ไม่เห็นใช่ไหมว่ามีคนตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมโชว์กด skill วิ่ง ปึ๊บ ว้า เป็นไง เป็นไงอะไม่เห็นเป็นไงเลย เฮ้ย มันนั่งย่องอะไรจะหลบ skill พี่อะน้อง เจ้าน่ะหลบ skill ได้ แต่หลบกระสุนไม่ได้หรอก แม่เมื่อกี้ตอนกด skill วิ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วขึ้นเลยนะครับ มีความรู้สึกว่ามันเท่าเดิม เป็นเหมือนกันไหม คนอื่นที่เล่นช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าใช้แล้ววิ่งเร็วจริงหรือเปล่า แต่ผมไม่รู้สึกจริงๆนะ หรือว่าเราต้องวิ่งไกลกว่านี้ ตอนนี้คนสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่แน่ใจอยู่หลังเสาหรือเปล่า ผมสแกนก่อนเลย เฮ้ย นู่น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  เห็นเห็นอยู่หลังต้นไม้ อ่า เกือบเนียนแล้วแต่โทษทีพี่มีโคด้า มาครับน้อง ไม่ออกอย่างนั้นเหรอ งั้นเจอนี่หน่อย เอาน้อยหน่าไปกิน ฮั่นแน่ ตั้งไอวอลรับซะด้วย วงหนีไปหาเขาอีก เอาไงเรา นี่กะจะแคมป์ยันวงบีบเลยใช่ไหม โอ้ ควักระเบิดอยู่ นี่มีระเบิดเยอะก็ไม่บอก นี่เดี๋ยวผมจะสแกนให้ดู กด skill ปุ๊บ ว้า เห็นชัดแจ๋ว แอบหลังต้นไม้เหรอ อาจารย์เอ๋ <laughs> นี่มัน แฮกแมปของแท้ แฮกแมปแบบไม่ผิดกฎ ไม่โดนแบนด้วยนะ เพราะว่า จี เอ็ม ทำออกมาให้ใช้ฟรี เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวมากนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครโคด้านะครับ สามความสามารถในตัวเดียว สามารถไฮไลท์ตำแหน่งศัตรูตอนโดดร่ม สามารถสแกนมองคนทะลุกำแพง แล้วก็กด skill วิ่งเร็วด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้วิ่งเร็วเนี่ยผมไม่รู้สึกจริงๆ เอาเป็นว่าใครเล่นโคด้าแล้วมี combo อะไรแจ๋วๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันเผื่อว่าเอาไว้เล่นให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ